ตรงนี้
ตอนนี้หนาวเลยเหรอ
เอาง่ายๆนะแค่สัมผัสคำว่าเย็นยังยากเลยอะ ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็ ตอนนี้นะอยากอยากเราผมมีความฝัน
มีความฝันว่า
อยากอยากจะไปแบบว่ามีคอนเสิร์ตแบบกลางยอดเขานะ Winter Love Song นะเอออยากมีมาก
มันมัน มันเคยมีนะไอ้ Winter Love Song เนี่ย
เราไม่ได้ไปไง
พี่ไปพี่ไปสมัยหนุ่มๆ
อ๋อละละละ สมัยหนุ่มๆใช่ใช่
สมัยหนุ่มๆแล้วตอนนี้พี่แก่แล้วงี้
เน้นทำไมล่ะ
เดี๋ยวก่อนแอมสังเกตมองเลยเถิดขึ้นไปนิดหนึ่ง
นะฮะ
อย่าหลบเซ
จริงๆมันมีรอยแผลอยู่ตรงนี้นะครับสมัยเล่าให้ฟังก็ได้ว่ามันเกิดมาได้อย่างไรนะครับ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวไม่เอาพอเดี๋ยวยาว
ไม่ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะไม่อยากฟังใช่ไหมงั้นผ่านไป
เข้าเพลงเลยดีกว่าเข้าเพลง
เอาเข้าเพลงดีกว่านะครับพูดถึงเรื่องของบรรยากาศสมัยนี้
ครับผม
ต้องบอกว่ามันร้อนมากมันร้อนร้อนตับแตก
ถูกต้อง ผมว่านะเนี่ยไม่ใช่ฤดูหนาวแล้วล่ะ
มันควรจะเป็นโอ้
ฤดูร้อนฮะ
ร้อนครับเย่โอ้ยกว่าจะเข้าได้นะครับกว่าจะผ่านอุปสรรคทั้งมวลทั้งมวลได้
อ่ะสองมือสองมือสองมือยกขึ้นมาสูงสูงสองมือลงกระเป๋าเอ้ยไม่ลงกระเป๋ายกขึ้นมา
เอาใครมีสามมือยกมือขึ้น
สองมือยกขึ้นมาสองมือยกขึ้นมาฝั่งนี้ด้วยนะครับผมฝั่งนี้ด้วยนะครับผม
อ่ะยกมือด้วย
ข้างหน้า ข้างข้างข้างนี้
ปรบมือแล้วจะมีแฟนหล่อแฟนสวยนะหน้าตาดีด้วย
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา ไม่อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน ดูสับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปพร้อมกันยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน ดูสับสนวุ่นวาย หันไป